วันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง เป็นประธานนำหัวหน้าส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ หน่วยงานภาคเอกชน ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย เนื่องในวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ในการนี้พัฒนาการจังหวัดลำปาง พร้อมด้วยหัวหน้ากลุ่มงาน นำคณะเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลำปางเข้าร่วมพิธี วันที่ เก้าถึงสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จังหวัดลำปาง ดำเนินกิจกรรมจิตอาสาจัดทำหน้ากากอนามัย เพื่อสุขภาพพี่น้องชาวนครลำปาง ณ ศาลากลางจังหวัดลำปาง ในการนี้พัฒนาการจังหวัดลำปาง พร้อมด้วยหัวหน้ากลุ่มฝ่าย นำทีมวิทยากรครูกอ จากเครือข่ายโอท็อปจังหวัดลำปาง มาถ่ายทอดความรู้และสาธิตการทำหน้ากากอนามัยให้แก่ประชาชนในพื้นที่ ในการเฝ้าระวังและป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง เป็นประธานการประชุม คณะอนุกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี จังหวัดลำปาง ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อพิจารณาอนุมัติโครงการที่ยื่นเสนอขอรับการสนับสนุนเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี จำนวน ห้าสิบ โครงการ ณ ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลำปาง วันที่ สิบสองถึงสิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พัฒนาการจังหวัดลำปาง พร้อมด้วยหัวหน้ากลุ่มฝ่าย และนักวิชาการพัฒนาชุมชนจังหวัด ลงพื้นที่คัดเลือกหมู่บ้านสารสนเทศชุมชน และสารสนเทศตำบลต้นแบบระดับจังหวัด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เขตพื้นที่กลุ่มอำเภอโซนใต้ โซนกลาง และโซนเหนือ วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พัฒนาการจังหวัดลำปาง เป็นประธานการประชุมเชิงปฏิบัติการ การดำเนินงานตามมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากนั้นได้มอบกระเป๋าผ้าส่งเสริมค่านิยมองค์การกรมการพัฒนาชุมชน และมอบใบประกาศเกียรติคุณแก่ผู้ตั้งใจปฏิบัติราชการด้วยความวิริยะอุตสาหะติดต่อกันมาเป็นเวลา ยี่สิบห้า ปี วันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พัฒนาการจังหวัดลำปาง มอบหมายให้หัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชน และเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน พบปะและให้กำลังใจแก่ผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปในการแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปโครงการตลาดประชารัฐคนไทยยิ้มได้ โดยมีการจัดจุดสาธิตการทำหน้ากากอนามัย เพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แก่ผู้ร่วมงาน ณ บริเวณถนนสายวัฒนธรรม ชุมชนท่ามะโอ อำเภอเมืองลำปาง ข่าวต่อไปเป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอค่ะ ระหว่างวันที่ สองถึงยี่สิบสาม มีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ ดำเนินโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมสัมมนาการเรียนรู้วิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อสร้างความเข้าใจ เกิดความตระหนักในการปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิต และการพัฒนาหมู่บ้านที่สมดุล สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองปาน ประชุมชี้แจงการขับเคลื่อนการดำเนินงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านอำเภอเมืองปาน ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองปาน และระหว่างวันที่ สาม ถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภองาว อำเภอแม่เมาะ อำเภอเมืองลำปาง อำเภอแจ้ห่ม และอำเภอห้างฉัตร ชี้แจงทำความเข้าใจการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ ดอกเบี้ยผิดนัด และปรับโครงสร้างหนี้ให้แก่กลุ่มสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเถิน ร่วมกับเครือข่ายกทบระดับอำเภอ ประชุมเพื่อขับเคลื่อนโครงการ เสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานราก เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเถิน ระหว่างวันที่ ห้า ถึง สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแจ้ห่ม และอำเภอเกาะคา ติดตามครัวเรือน หัวไวใจสู้ โคกหนองนาโมเดล และการดำเนินงานเกษตรอินทรีย์ ระหว่างวันที่ ห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ ดำเนินโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมการจัดทำแผนพัฒนาวิถีชีวิต เศรษฐกิจพอเพียง เพื่อกำหนดทิศทางและเป้าหมายของการพัฒนา ยกระดับครัวเรือนและหมู่บ้าน ให้สามารถน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิต สามารถพึ่งตนเองได้ เกิดการมีส่วนร่วมในหมู่บ้าน นำไปสู่ความสามัคคี ทำให้ชุมชนเข้มแข็ง โดยมีการเยี่ยมเยียนครัวเรือนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง ในพื้นที่อำเภอห้างฉัตรและอำเภอแจ้ห่ม ระหว่างวันที่ หกถึงสิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภองาว และอำเภอห้างฉัตร ดำเนินโครงการสร้างความมั่นคงด้านอาชีพและรายได้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมสร้างและพัฒนาสัมมาชีพชุมชนในระดับหมู่บ้าน เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีความรู้และได้รับการพัฒนาทักษะด้านอาชีพ เพื่อสร้างรายได้ให้กับครัวเรือน ตามแนวทางการสร้างสัมมาชีพชุมชน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอห้างฉัตร และกลุ่มองค์กรเครือข่าย เตรียมซักซ้อมร้องเพลงมาร์ชพัฒนาชุมชน ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่ทะ อำเภอแจ้ห่ม และอำเภอเกาะคา ดำเนินโครงการสร้างความมั่นคงด้านอาชีพและรายได้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมบูรณาการแผนชุมชนระดับตำบล